ผัดกะเพราครับจวดจ้าดเสร็จแล้วใส่หนูนาลงไป ผัดกะเพราหนูนาครับ
กด
มาดูขั้นตอนการผัดกะเพราหนูนาครับ ขอคลิปยาวเลยนะครับตรงนี้นะครับทุกท่านจะได้รู้ขั้นตอนครับ หนูนาต้องสับให้ละเอียดนะครับ หนูนาเราต้องสับให้ละเอียดให้เรียบร้อยใส่เครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอาหนูนาที่สับแล้วผัดนะครับ ผัดให้สุกให้ละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับสับ ต้องสับให้ละเอียดจริงๆแม้กระทั่งกระดูกนะครับหนูนาเราถึงจะสามารถทานได้ ทั้งหมดเลยนะครับ สับให้ละเอียดเสร็จแล้วเอาพริกกระเทียม นะครับ นะครับ ผัดให้สุกนะครับต้องสุกจริงๆนะครับ เนื้อหนูนาจะต้องสุกจริงๆพริกกระเทียมแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำด้วยกันนะครับแล้วก็ผัดก่อนแล้วก็เข้าเนื้อหนูนาลงไป โอ้โหกลิ่นออกมาเลยครับท่านผู้ชมมาดูครับใกล้จะสุกแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่ง นะครับ เนื้อหนูนานี่เป็นหนูนาที่อยู่ตามทุ่งนาจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ ผักเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ครับ ต้องใส่น้ำไหมครับอาจารย์ ใส่น้ำนิดนึงนะครับ
มันหอมเป็นบ่
ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับหลังจากที่เนื้อหนูนาสุกแล้วนะครับ
มันหอมได้เลยจะบอกให้
ให้เดือดไหมครับอาจารย์ให้เดือดใช่ไหม
ครับ
ให้เดือด
เพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติมนะครับเติมน้ำไปโอ้โห
มันขึ้นน้ำกรดมันขึ้นน้ำกรด
ใกล้แล้วนะครับ ประมาณกี่นาทีครับอาจารย์3 นาที อีก5 นาทีนะครับรออีก5 นาที นะครับให้สุกจริงๆนะครับเร่งไฟขึ้นไป ใส่กะเพราไหมครับใส่ใบกะเพราไหมครับอาจารย์
ใส่ครับ
ใส่ โอ้ใบกะเพราอู้สุดยอด นี่ใบกะเพรา เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ผัดเผ็ดหนูนาโดยใส่ใบกะเพราด้วยโอ้โหกลิ่นมาแล้วครับท่านผู้ชม กลิ่นออกมาแล้ว
อาจารย์เชฟซิกกระทะหน่อยสิซิกกระทะ
อ้าวซิกกระทะ
ซิกอะไร แต่ตีกับสายไฟ
ซิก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 นี่ต้องเป็นกระทะที่เตา
ให้เขาชิมหน่อย
ตาเข้าตาเอา
ไม่หยิบขึ้นมาเลย
อาจารย์ชิมแล้วครับ ขาดอะไรครับอาจารย์
ขาดทุกอย่างครับ
ขาดทุกอย่าง
ยังไม่ได้ปรุงครับมี
อ๋อยังไม่ได้ปรุง โอเค
ใส่ อย่างละน้อยๆหน่อยก็